ดูแถวตัวเองลูกดูแถวตัวเอง
เดินค่ะ เดินมองหน้า ก้าวเร็วนิดนึงป้ายป้ายก้าวเดินสูงเร็วนิดนึงก้าวเร็วนิดนึงเลิกก้าวเร็วนิดนึง
ไปเดินพร้อมกันแถวห้าคนเราอ่ะเดินพร้อมกัน
ไม่เป็นไรเลยลูก
น้องบอพ่ออยู่นี่ น้องบอ พ่ออยู่นี่
บอกบิงมันยิ้ม
บิง บิง ยิ้มบ้างดิเดินนะเออ
สีเหลืองสวยนะบิ๊กเนาะใช่ไหม ไปแถวไปแถวลูกเดินเดินไปแถวที่ตรงนู้นให้ถูตรงคนนู้นไว้
ว่าใครตัดชุดให้เต้ย เอาถุงพลาสติก
อืมตอนแรกเขาจะให้บิ๊กให้บิงใส่ชุดนี้กัน
เร็วๆลูก
อะไรปลายฟ้าจะกลับบ้านแล้วเหรอลูก
ยังไม่ได้กลับบ้าน
น้องคุณเดินมาหน่อยลูกมาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ลูกเดี๋ยวชนรถ
ไม่รถนี่
ขบวนหมดแล้ว